ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa วันนี้จะมาแชร์เทคนิค DIY ผ้าให้เด็กๆนะคะ ดูว่าช่างซ่าทำยังไงให้เด็กนะคะ ที่ว่า พ่อแม่เขา สั่งมาผิดไซส์อะค่ะ ไม่ใช่ผิดไซส์ค่ะ คือว่าได้ไซส์แต่ว่าตัวเด็กเล็กไปมา แบบไม่ต้องตัดผ้านะคะ มาค่ะ มีสองสไตล์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้ผ้าใหม่ๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้เอวเด็กอะ ใหญ่ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราเลาะออกมาตรงนี้นะคะ เลาะออกนะคะ แล้วก็มาตัด เราเด็กหลวมอยู่กี่นิ้ว อันนี้ข้างละนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือขั้นตอนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บปิดเลยค่ะ อันนี้คือแก้ไขให้เด็กนะคะ เด็กเอวเล็กไปอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเอวเล็กลงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ล็อกนะคะ ล็อกยางยืดไม่ให้ไอ้นี่นะคะ อันนี้ยางยืดไม่ให้ยางยืดพับอะค่ะ ยังไม่ อันนี้คือล็อกยางยืดไม่ให้ล้มนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว นะคะ แล้วทีนี้ขากางเกงเด็กอะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ต้องไปตัดออกนะคะ ความยาว เพราะว่าเด็กเพิ่ง ยังไม่ไอ้นี่ค่ะ เขากลัวเด็กโตขึ้นแล้วล้อลงมานะคะ วิธีอันนี้แก้ไข ผ้าที่ ไม่ได้ไซส์อะค่ะ เอายางยืดขย้อนเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เอวเล็ก อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับผ้าขายาวไปแต่ไม่ต้องตัดนะคะ ไม่ต้องตัดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว somsa ทำแบบให้ดูนะคะ เนี่ยไง อันนี้ขีดเอากี่นิ้วนะคะ ขีดนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาแหวกความกว้างออกนะคะ เนี่ยแหวกออกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บตามที่เราโน้ตอะค่ะ กี่นิ้ว เนี่ยค่ะ กางออกนะคะ เพื่อไม่ให้ตรงนี้รั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราไม่ต้องตัดนะคะ เก็บไว้ข้างในนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ DIY แบบเด็กอนุบาลนะคะ ไม่ต้องตัดขาผ้านะคะ อันนี้ก็ไปโค้งริมหรือเก็บรายละเอียดนะคะ ช่วงนี้ต้องกางออกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ต้องกางออกนะคะ เพราะขาเริ่มใหญ่นะคะ แล้วเราก็ไปโค้งริม แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ ถ้าโค้งริมให้เรียบร้อยนะคะ ให้ได้โค้งริมเก็บรายละเอียดเหมือนแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวเด็กโตก็เลื่อนลงมานะคะ นี่คือเทคนิค DIY ของช่างซ่านะคะ อันนี้คือไม่ให้อันนี้หลวมไปนะคะ ก็มาเลาะยางยืดออกแล้วก็ เด็กหลวมเท่าไหร่ก็ตัดยางยืดออกแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วใส่ยางยืดคืนนะคะ ง่ายไหมล่ะคะ กระชับเอวให้ลูกค้า อันนี้ขา เอาขึ้นแบบไม่ตัด ไฮไลท์ก็คือแหวกข้างอย่างนี้นะคะ ให้ขาตรงข้างในบางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปโค้งริมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าก็เสร็จนะคะ อันนี้คือ ตัดแบบ พับแบบไม่ ต้องตัดนะคะ เทคนิควิธีทำ DIY ให้เด็กค่ะ เนี่ย โค้งริมเก็บรายละเอียดก็ส่งงานลูกค้าได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมล่ะคะ เนี่ยค่ะ กระชับแบบเหมือนช่างซ่าทำนั่นแหละ เอายางยืดออกแล้วก็ใส่ยางยืดคืนค่ะ ตัดยางยืดออกแล้วก็โค้งยางยืดใหม่นะคะ เพราะว่าเอวเด็กอนุบาลเขายังทานข้าวยากเขายังไม่อ้วนนะคะ เดี๋ยวอ้วนเราค่อยขยายนะคะ ใส่เพิ่มยางยืดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ